อยู่นี่ตัวนี้ กัดตัวได้ผม อืมอืม
<laughs>
เอาละ
หมอดกระบองครับบ่
อืมอืมมันหอนเลยตัวนี้ โอ้ หอนหอนเลยวะ
อ่ะหน่อยใช้แก้วนะ
อ๋อมันจะดีสดน้ำตัว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับ มาครับยายหลอนพี่น้องมาเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้เมนูแซ่บๆเลยไหมเนาะ
<laughs>
ต้ม ตีนงัวได้ไหมเนาะโอ้ยพี่น้องคนนะอู้ตีนหมงใหญ่นะครับด้วยแต่ว่าเลาะเลาะเอากระดูกเรียบร้อยแล้วไหมเนาะ
เออ
สองตีนนี่ใหญ่เลย กับแจว ขี้เพียขมๆเลยพี่น้องคนนะ เอาแม่กินเลยดีกว่า สดน้ำมันห่อน
มามาพี่น้องมากินตีนนำกันเด้อ
โอ้โหโอ้จะหยาดเลย
จ้า ตีนงัววะ
<laughs> มาตีน
ตีนงัว
มากินตีนน้ำกันได้ว่าสันโอ้
<laughs> เว้ากวนขอโทษขอไว้เด้อพี่น้อง ปฏิว่าเว้าผ่านบ่แม่นเด้
อ่าเนี่ย นี่พริก
จำแจ่วผมผมเบิ่งว่า
อืม
จังไดล่ะวะบ่ตัดให้แน่ล่ะเว้ย
เฮ้ยอ้าว
ตัดนี่ไว้เว้ย
นึกว่า นึกว่าสิเหียนใหญ่เนาะ
ว้ายกัดบ่ขาดแล้วมันหลาย
ตอนมัน
เออ
พอดีที่แรกว่าจะเอาไปเปื่อยมันเปื่อยไม่อยากมันเหนียวนะ
อืมเปื่อยอยู่ดอกซ้ำนี่
เปื่อยยังเนาะ
อืม
ใส่เวลาโดนแหน่ได้พี่น้องต้มเนี่ย
แม่น สามเที่ยว <laughs> อยากแห้งได้ตัดบ่แล้วกับมือจ่ออยู่
ซิมมึงดูเป็นยังไง
จ่อคือใบอ่อนเลย
โอ้ นาน
ครับครับ ผมลำ
อืม เนาะ
อืม ก็เจ็บยึด
ต้มตีนงัว อืม ผักบอม
ผักย่างขอแก้ฮ้อนหน่อย
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ อืม ตอนนี้มันยังผัก
อืม ขมอำลำดีครับ
อืม
โอ้โอ้หลุด
มองแสบมันอยู่ลิ้นงัวกับตีนงัวพี่น้อง
แม่นคัก
งัว
อือ
กับหาง เข้ามองแสบไปไว้หันตัวเนี้ย อืมผักบอม
หางมันก็ว่ามันสุดยอดอยู่เด้
หางกับสุดยอดเลยแบบ แต่ว่ามัน <coughs> มันมันสิเสียเวลาในการต้มครับใช้เวลาต้มดนนะฮะ มันบอกไง
ถูกต้อง
ก่อนจะต้มต้องเผาอยู่เด้
ใช้เวลา
อืม พริก อืม ข้าวเงี้ยตัวเนี้ย นี่จะได้เลยตัดเลยไหมวะ
ดีแต่เขาเอาดูกออกให้เนาะ
โอ้ย พี่น้องมันหอนเลยเดี๋ยวนี้ อืม แต่จะร้อนยำบ่ได้เห็นละ แต่ไหนวะ ได้ไหมเนาะ โอ้ยหอน
ได้
เออถูก มองแสบอยู่นี่ตัวนี้ กัดตัวได้ผม อืมอืม เอาตา
มอดกระบอกครับบ่
อืมไปเลย
อืม
โอ้ เข้าตา เต็มตาเลยมันให้เนี่ย <laughs> มันตอนใหญ่เลยเนาะ มันดีด
เอิ้นพี่น้องมา มากินตีนมันเลยเตะตาคน
โอ้ยมันดีดตาว่ะ ตายตายตายตอนใหญ่กว่า เต็มตาเลยเข้าตาเจียว ทำไมทำไม <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปยอมแพ้มัน มันกำลังแสบ ยอมแพ้ไปเลย อืม ผักบ่ เข่าโต้ตา เข่าเต็มเต็มเลยไปถึงเบิบเลย อืม
ว่างด้วย
อืม
น้ำมันครับ
ยัง
ฐาน
ก็เจ็บ เรียบร้อยเลย
ได้เจริญอาหารย่อยๆ ก็เจ็บ
ยังหัวจะคว้างหวานบีดเขาตา เต็มตา เต็มตาเลยเต็มตีนเลย
เต็มตีนแล้วมันเข้าตา
<laughs> นี่บ่ตีเข้ามาเต็มตีนเดียว อืม มันใหม่เลย ซุปดินงัวกับสุดยอดเลยเนาะ ซุปหรือว่าซุปหางงัว
เจ้าได้เลยมั้ย
อืม
อืม จับได้
อืม อืม มันใหญ่เนาะ ตีนงัวนี่ว่ามันน้อยๆแม่นเด้อ
อืม หยิบไปหยิบมาหลุด
ยำกรุบๆเลย โอ้ กินเบิดนี่ต้องใส่ได้แม่ บ่เบิดดอก หลายแฮงเนาะ ที่แรกก็ยังบ่
มันจะอืดเต็มท้องดิ
ฮะ
มันจะอืดเต็มท้องที่ไป
ที่แรกก็ยังบ่หลายปานใดวะ กัดเอาดอกว่า ดีจะตายเนาะ
ต้มอีกให้มันอืด
อืม โอ้ อิ่มพี่น้องใหญ่มาก อิ่มแล้วแม่ <laughs>
เนี่ย อืม
แค่เล็กนะ
ยาก
มันเป็นเอ็นเนาะ
อืม
มันเป็นเอ็นแก้วเลยพี่น้อง เอ็นแก้ว
เป็นเอ็นแก้วเป็นหยัง
เอ็นแก้ว
โดย
อืม
แบบของแท้เลย
อิ่มเหมือนกันเลย อืม
แบบอีหลี
อืม ครับพี่น้อง เอา คลิปนี้เอาซ้ำก่อนเนาะ
แม่น
อิ่ม เดี๋ยวไปต้มเอาไปใส่แกงผักขี้เหล็กนี่สุดยอดเนาะอืม
ซุปใส่ผักติ๋วก็ได้
โอ้เอาคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ อ่าได้ อัน จุตีนงัวกับอะไรเนาะแม่เนาะต้มมาไปเปื่อยพี่น้องแซ่บของแท้นะพี่น้องเด้อสองตีนใหญ่ๆบักหลายเด้อพี่น้องพอกินเข้าไปแล้วโอ้ย มันสิบ่เบิดผลละเนาะเดี๋ยวไว้กินอีกทีนึงพี่น้อง เมื่อกี้นี่กำลังแซ่บๆมัน เต็มตีนเลยพี่น้องเข้าตาเต็มตีนเลยมันนี่ <laughs> เอาขอโทษขอไฟด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์วันนี้ บ่มีหยังหลายเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ